ดูประเด็นเรื่องของน้องเมย์นะคะ หลังจากที่มีกระแสข่าวลือออกมาตั้งแต่ช่วงบ่ายๆที่ผ่านมาว่าน้องเมย์ใช้สารกระตุ้นในรายการชิงแชมป์เอเชียที่จีนค่ะ ถ้าเกิดข่าวลือนี้เป็นจริงเนี่ยเป็นไปได้สูงว่าน้องเมย์มีโอกาสที่จะพลาดการแข่งขันที่โอลิมปิกด้วยคุณวิรชัยคะ
ครับซึ่งจะมาถึงในเดือนหน้านี้แล้วนะครับทางด้านของสารกระตุ้นดังกล่าวเนี่ยนะครับก็เป็นเป็นเรื่องที่หลายคนสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเรื่องของการใช้ยาในการที่จะรักษาอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าของน้องเมย์หรือเปล่านะครับแต่ว่าผลจากการตรวจเบื้องต้นเนี่ยก็คือทางประเทศจีนซึ่งเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียเมื่อเดือนเมษายนนะครับมีการตรวจพบแล้วก็ส่งผลตัวอย่างเนี่ยไปที่ประเทศญี่ปุ่นต่อด้วยตอนนี้เรารอผลจากที่ประเทศญี่ปุ่นกันอยู่นะครับว่าจะเป็นจริงตามกระแสข่าวลือหรือไม่นะครับ
ค่ะแล้ววันนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะคะทีมล่าความจริงติดต่อไปที่ผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยคุณสกล วรรณพงษ์ค่ะก็บอกว่าเวลานี้ยังไม่มีความชัดเจนยังไม่ได้รับข้อมูลจากวาด้าวาด้าเขาก็เป็นศูนย์ที่ตรวจสอบอาการใช้สารกระตุ้นของเป็นศูนย์เป็นองค์กรระดับโลกเลยด้วยนะคะที่ต้อง
ครับเป็นองค์กร ระดับโลกนะครับที่ควบคุมการโดบยา
ใช่ค่ะก็ต้องมีการตรวจสอบในเรื่องนี้ก็ปรากฏว่ากำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่ทั้งตัวของน้องเมย์แล้วก็นักกีฬาไทยหลายคนด้วยตอนนี้เลยยังบอกไม่ได้ว่าข่าวลือนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่ค่ะ
ครับก็ห่วงกันว่าถ้าเป็นจริงขึ้นมานะครับทางการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากกทเองก็พร้อมนะครับที่จะส่งข้อมูลไปช่วยเหลือทางด้านน้องเมย์ด้วยครับเพราะว่าได้มีการส่งไปจริงๆแล้วการทำงานของกกทเนี่ยมีการลงส่งทีมงานไปตรวจสอบเรื่องของสารดังกล่าวให้กับนักกีฬาเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะการระมัดระวังเป็นพิเศษสำหรับน้องเมย์ซึ่งถือได้ว่าเป็นความหวังในกีฬาโอลิมปิกที่กำลังจะมาถึงนะครับ
ค่ะ จริงๆไม่ใช่น้องเมย์คนเดียวนะคุณวีระชัยนักกีฬาโอลิมปิกห้าสิบสองคนที่จะไปแข่งขันก็ได้รับการตรวจสอบค่ะล่าสุดเห็นว่าทางผู้ว่าการกีฬาบอกเมื่อเดือนที่ผ่านมาเองแต่ว่าก็ยังไม่ทราบผลชัดเจนนะคะว่ามีการใช้สารกระตุ้นเกิดขึ้นหรือไม่ค่ะตรงนี้เนี่ยผู้ว่าการกีฬาก็บอกว่าน้องเมย์คงจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษอยู่แล้วเพราะว่าน้องเมย์เองเธอก็เป็นความหวังของคนไทย
ครับ ครับ ครับมีคนบอกว่าเอ๊ะส่งไปตรวจทำไมใช้เวลานานจังแล้วมันจะเห็นสารกระตุ้นเนี่ยยังหลงเหลืออยู่หรือไม่นะครับมีคำชี้แจงมาจากอดีตผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับได้บอกว่าเครื่องมือที่ใช้ในการตรวจสอบสารกระตุ้นดังกล่าวปัจจุบันเนี่ยมีความล้ำสมัยมากขึ้นนะครับสามารถที่จะตรวจพบได้อย่างชัดเจนแม้ว่านักกีฬาเนี่ยจะเลิกใช้สารกระตุ้นมาแล้วถึงหกเดือนก็ตามนะครับขั้นตอนของการตรวจสอบในการแข่งขันกีฬาเนี่ยก็คือว่าเขาจะมีการคือฝ่ายที่เป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันนี่ครับจะมีการสุ่มตรวจนักกีฬาที่ลงการลงทำการแข่งขันหากว่าผลออกมาเป็นบวกนะครับก็จะส่งรายงานให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อทำการตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งซึ่งผลยังเป็นบวกอยู่อีกนะครับในครั้งที่สองก็จะมีการพิจารณาในการทำโทษต่อไปครับซึ่งโทษในการที่จะลงโทษนักกีฬานั้นก็มีแบบทั่วๆไปนะครับอยู่ที่ประมาณลงโทษแปดเดือนถึงสองปี
ค่ะ
หรือว่าแล้วแต่ความรุนแรงของสารกระตุ้นที่นักกีฬาใช้ด้วยครับ
ค่ะก็ต้องดูนะคะว่าใช้สารประเภทไหนถ้าหากใช้จริงๆเนี่ยเราก็ต้องดูเจตนาด้วยว่าใช้เพื่ออะไรบางคนใช้รักษาอาการบาดเจ็บนะคะซึ่งเราต้องคงรอฟังคำชี้แจงจากฝั่งของน้องเมย์ด้วยค่ะ
ใช่ครับ ครับ
ขณะที่ทางฝั่งของคุณธนาชัยประสิทธิ์หัวหน้าคณะนักกีฬาทีมชาติไทยก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวถึงประเด็นนี้นะคะบอกว่ายังคงต้องรอคำยืนยันจากสหพันธ์แบดมินตันโลกที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งคือทางวาด้าเขาตรวจสอบแล้วจะต้องส่งผลการตรวจเนี่ยไปที่สมาพันธ์แบดมินตันโลกค่ะก็เลยต้องขอให้นักกีฬาทีมชาติไทยที่ได้โควต้าไปโอลิมปิกตอนนี้คือมีสมาธิให้แน่วแน่ตั้งใจซ้อมให้เต็มที่ก่อนเพราะว่าหลายคนก็กังวลนะว่าข่าวลือที่ออกมาแบบนี้เนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อขวัญกำลังใจในการเตรียมตัวไปแข่งขันได้ค่ะ
ครับ เหมือนบั่นทอนกำลังใจ อืม ครับผมส่วนเรื่องของแฟนคลับน้องเมย์ก็แน่นอนนะครับเข้าไปที่โซเชียลเน็ตเวิร์กของน้องเมย์แล้วก็โพสต์ข้อความให้กำลังใจกันเต็มที่เลยนะครับบอกให้ฝ่าฟันกับอุปสรรคนี้ไปให้ได้ด้วยดีนะครับ
ค่ะ ค่ะแต่ก็มีการตั้งข้อสังเกตนะคะคือไปดูที่ ไอ จี ของน้องเมย์ก็เขาเขียนว่าแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยได้ว่าเหมือนชีวิตกำลังจืดจางแล้วบังเอิญว่ามาประจวบเหมาะกับมีข่าวนี้พอดีเลยหลายคนก็เลยตีความไปต่างๆนานาแต่เราเดี๋ยวเรารอฟังคำยืนยันจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนค่ะ
ครับเป็นเรื่องที่ต้องรอตรวจสอบและลุ้นกันต่อไปนะครับว่าน้องเมย์เราจะได้ไปโอลิมปิกหรือไม่นะครับ
ค่ะ ค่ะ